จังหวัดชัยภูมิ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และคณะ เดินทางมาติดตามการดำเนินงานด้านนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคงของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิพลโทไพรุจน์ คำชุม ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและคณะรวมสิบนาย ได้เดินทางมาติดตามการดำเนินงานด้านนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคงของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในพื้นที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองโดยมีนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยพันเอกชัยนครกิจคณะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดระยองฝ่ายทหารและพลตำรวจตรีฉลองสุขจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิให้การต้อนรับ พร้อมร่วมประชุมปรึกษาหารือการขับเคลื่อนการรักษาความสงบภายในประเทศและการแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงณห้องรับรองชั้นสองศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ และต่อมาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคณะของผู้อำนวยการ สำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ได้ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานโครงการหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองและตรวจผลการดำเนินงานโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ที่มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงภายในพื้นที่ตำบลนาเสียว อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิขณะเดียวกันได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวนายจีระพงษ์หิน กอกอดีตพลทหารสังกัดมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปด หมู่สอง บ้านทุ่งคำหลวงหมู่สอง ตำบลท่ามะไฟหวาน อำเภอแก่งเคราะห์ จังหวัดชัยภูมิ ต่อมาก็ได้เดินทางมารับฟังการบรรยายสรุปโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนที่มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหามั่นคงในพื้นที่ณห้องประชุมอุทยานแห่งชาติตาดโตนอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิหลังรับฟังการบรรยายสรุปเรียบร้อยแล้วได้ร่วมปลูกต้นไม้รวงผึ้งไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับอุทยานแห่งชาติตาดโตนอีกด้วย News ยี่สิบสี่ วรากรวงศ์นราภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน